สวัสดีครับ มาถึงบ้านเขาใหญ่แล้วครับ สดๆร้อนๆเดี๋ยวเราไปถ่ายสถานที่เอ่อเดิมๆก่อน ว่าเรามาถึงอะมันเป็นยังไงนะครับ ที่บ้านน้อยเขาใหญ่นะครับ บ้านน้อยที่เขาใหญ่โอ้โหดูดิ น้ำซัดล่อง น้ำมาจากเอ่อด้านบนนะครับ ด้านล่างเป็นป่านี่พื้นที่ที่เรามานะครับ เนี่ยน้ำถนนหน้าบ้านนะครับ น้องพอดีน้องเพิ่งมาถึงเมื่อกี้นะครับ ผมมาถึงก่อนหน้านี้แล้วนะครับรถจอดอยู่ มีเด็กๆมาด้วยนะครับ วันนี้น้องมาจากกรุงเทพก็มาด้วยครับ อยากมา บ้านน้อยเขาใหญ่นะครับ นี่ครับ แบทแมนเอ็งเอเต้น้อยมาละ เอเต้น้อยอยู่นู่น นี่บ้านลุงวิทย์กำลังทำเนี่ยเห็นไหม ใกล้เสร็จแล้ว เดี๋ยวจะทำตรงนี้ให้หมดเลย มาถ่ายคลิปก่อน โอเคครับ ดูสถานที่ ฝน ดูฝนตกลงมาถนนก็เป็นอย่างภาพที่เห็น หญ้าตรงนี้ก็ให้พี่พี่ชายนะครับ ได้ทำการฉีดยา ฉีดยา เอ๊ะบินค่าไฟมาเนี่ย ดูบินค่าไฟ ไฟนี่เป็นไฟฉุกเฉินนะครับ เนี่ยบินค่าไฟมาแล้วนะครับ โอเค น่าจะมาสองเดือนมั้งเนี่ยสองเดือนหรือสามเดือนนะครับเนี่ยสามใบโอเค แต่ผมชำระผ่านแอปนะครับ โอเค ตอนนี้ มาชมตรงนี้กัน อ่าต้นทับทิมผมยังอยู่นะครับ ไม่โตสักทีนะครับ เนี่ยตอนนี้อ่า ก็เป็นเวลาประมาณสามโมงนะครับ ท้องฟ้าอึมครึมเลย ดูสิครับ มาดูบรรยากาศหน้าบ้าน ที่กำลังสร้างอยู่นะครับ ปีนี้น่าจะ พยายามหางบมาสร้างอยู่ หญ้าก็ยุบไปเยอะนะครับ พี่ชายได้ฉีดไปเมื่อสักพักแล้วนะครับ น่าจะสักพักแล้วแหละ เหลืองเลย โอเคนะครับดู ฝนไม่ตกเลยนะครับดูสิ ดินแห้ง แต่วันนี้ ถ้าตกนี่น้ำรั่วแน่นอนเลยแหละข้างล่าง ดูบรรยากาศนะครับดูจากไม้ เราไปเดินชมอยู่ รอบ ต้นมะม่วงผมปลูกมาพร้อมกับบ้านนะครับ ก็ใหญ่ นี่คือรอบๆรั้วนะครับ ต้นตะไคร้ หญ้าก็ถูกฉีดไปยุบไปเยอะนะครับ ฝนปล่อยลงมาแล้วนะ โอเคครับ หญ้าขึ้นเยอะมากเลยครับทำการฉีดยาไป ขึ้นไปเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาฟูริดานมาหว่านนะครับฟูริดานมาหว่านซื้อมาแล้วครับ โอ้มีฝรั่งด้วย อ่าเรามาชมฝรั่งครับ นี่ครับฝรั่ง ฝรั่งกิมจูนะครับ นี่ครับ ฝรั่งกิมจูเรา อ่า ต้นนี้ยังอยู่นะครับ โอ้ฝนลงเม็ดแล้ว กล้วยเราออกเครือแล้วครับ ก็ลงไปหลายต้นอยู่ น่าจะแรงน้ำด้วยส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งก็น่าจะเป็นหนอนนะครับ โอเค ต้นยอของเราก็อยู่ดีสบายดีเนาะ โอ้โหออกลูกแล้วครับ ต้นยอของเรานะครับ ปลูกเองกับมือเลย ปลูกใกล้ต้นกล้วยด้วย ต้นกล้วยต้นที่ออกเครือโดนหนอน หนอนข้างในต้นเนี่ยมันเจาะนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาฟูริดานมาโรยนะครับ มาโรย จะมาโรยจะมาหว่านให้ทั่วๆเลยนะครับฟูริดานเยอะ ฝรั่งโอเคอุ้ยน้อยหนานะครับน้อยหนา น้อยหนาของเรา โอเค น่าจะน้ำน้อยนะครับ เหี่ยวเฉา ตอนนี้ผมคงจะไม่ตัดนะครับปล่อยไว้ก่อน ถ้าจะตัดก็คือแต่งกิ่งนะครับแต่งกิ่ง บริเวณข้างๆบ้านนะครับ โอ้โห มาร้อนๆเนี่ยตอนนี้เย็นไปเลยนะ หญ้าพวกนี้ตายยากนะ บริเวณหน้าบ้านนะครับ อิฐของเราเหลือเยอะมากนะ เอาไว้ใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้อยู่ ต้นตะไคร้ หญ้าหนามเยอะหญ้าดอกเยอะมากเลยครับ ถ้าผมอยู่ไม่มีทางได้ โตขนาดนี้นะครับ พอดีไปทำงานนะชีวิตของเราก็อย่างนี้แหละ มนุษย์ ต้องไปหางานไม่ต้องไปทำงานต้องไปหางบ ครับต้องไปหางบ ฝนไม่ไม่น่าจะตกนานนะครับตะไคร้ตะไคร้ อาบน้ำเลย หญ้าก็ขึ้นเป็นปกติอยู่แล้วครับถ้าปล่อยถ้าไม่มีคนอยู่จะขึ้นอย่างนี้นะ หญ้า ประตูผมต้องซื้อ ต้องซื้อไอ้เขาเรียกอะไรชลัก นะผมต้องซื้อชลักมาเพิ่ม ถุงพลาสติกที่คลุมทรายก็ <laughs> ดูสิ แม่ทรายผมอยู่ดีสบายดี ไม่มีหมามาเล่นโหดีมากเลย ก็มีหมามาตะคุยอยู่ สีซีดหมดเลยครับ ประตู ประตูบ้านของผม ผมต้องซื้อ เอ่อเขาเรียกอะไรนะ ซื้อแชลกมาทาเพิ่มนะ สีซีดหมดเลย นี่ครับ ช่างได้ทำเอาไว้ ไม่นานครับ ไม่นาน ไม่นาน แป๊บเดียวนะครับ เดี๋ยวได้ เอ่อเขาเรียกอะไรนะ ได้ต่อเติมจนจนแล้วเสร็จ โอ้บริเวณหลังบ้าน อื้อหือ รกจริงๆเลย เดี๋ยวจะเอามะละกอมาลงไว้นะครับ ขุดขุดลงปลูกแซมไปเลยครับ เนี่ยครับหนึ่งต้นสองต้นสามต้นสี่ต้นมะละกอ เดี๋ยวเอาไปเอาบ้านพี่สาวให้พี่สาวพ่อไว้ นะครับมะละกอ เอามะม่วงมาฝังไว้มะม่วงลูกใหญ่ นะ บริเวณหลังบ้าน กระต๊อบของเรายังอยู่นะครับ และไม้ ไม้อัดที่ทำจากครั้งที่แล้วนะครับ ปีที่แล้ว ก็ยังอยู่นะครับ เพราะไว้เพราะไว้ในร่มนะครับไว้ในร่ม ก็เลยปลอดภัย แต่ถ้า ให้ปลอดภัยยิ่งกว่านะ ขนไปไว้ในบ้านยิ่งดีแต่มันค่อนข้างหนักและเหนื่อย เลยมีอ่ามีตรงนี้ก็ หลังคานี้ทำไว้ก็โอเคครับ ใช้ได้มั้งก่อน ฝนลงเม็ดแล้วครับ ฝนลงเม็ดแล้ว โอเค พอมาถึงก็อยากทำโน่นทำนี่เลยฮะตามประสา ห่างหายไปนาน นี่คือบรรยากาศรอบๆบ้านนะครับ นี่ครับให้ดู บ้านเต็มๆเลยนะครับ อยู่ หน้าบ้านนะครับถ่ายจากด้านหน้านะครับ น้ำฝนตกมาน้ำมันไหลลงมานะครับทำให้ดินตรงนี้เต็ม นะครับดินตรงนี้ค่อนข้างอัดแข็ง น้ำไม่สามารถที่จะพังตรงนี้ ตรงนี้ได้นะ น้ำก็เลยต้องเปลี่ยนทิศมาตรงนี้นะครับเนี่ย เปลี่ยนทิศย้ายมาฝั่งนี้นะครับ เพราะว่าผมผมฝัง แล้วน้ำก็ต้องหาทางไปนะครับหาทางไป หน้าบ้านตรงนี้ก็เลยปลอดภัย ใต้นี้มีแต่หินนะครับหินทั้งนั้นเลยเนี่ยครับ ตรงนี้มีแต่หินทั้งนั้นเลย ทางใต้นะหิน หินหินในพื้นที่แหละ ที่โดนขุดแล้วก็โดนเก็บ เก็บทีละก้อนสองก้อนใส่จนเต็มร่องเนี่ย เป็นร้อยๆก้อนเลยนะครับหิน เป็นหินอ่าหินอ่อนนะครับ หินอ่อน นี่ครับ ตรงนี้ก็ตะไคร้ทั้งนั้นเลยนะครับ ขึ้นพร้อมขึ้นแข่งกับหญ้าเลยนะครับ นี่ตะไคร้นะครับ ตรงนี้แดดออกแล้ว ร้อนเมื่อกี้ ฝนลงเม็ดลินๆนะครับตกใจนึกฝนจะตก เพราะน้องจะพักอยู่คืนนึงเพราะว่าถ้าฝนตกนี้หลังคาบ้านหลังนู้นยังรั่วอยู่นะ ยังรั่วอยู่ เพราะว่าจ้างช่างมาทำแล้วช่างในพื้นที่ละ จ่ายตังค์ไปแล้วแต่ก็ไม่มาทำฮะทำแต่อย่างอื่นแต่ไม่ได้ทำตัวหลังคาอุดรอยรั่วให้นะครับใช้ซิลิโคนหรือใช้อะไรก็ได้นะครับยิง โอเคตอนนี้ เห็นบ้านมาถึงบ้านก็ดีใจนะครับ <laughs> ส่วนต้นไม้ต้นนี้นะผมว่าจะเอาออก เอาออกไม่ยากแล้วครับ มันเป็นต้นเขาสงวนด้วยนะต้นอย่างเนี้ย ต้นอะไรนะเรียกต้นอะไร นี่ครับ หรือจะคอยตัดตรงนั้นไว้เพื่อให้มันเป็นร่มนะครับเป็นร่มได้นะครับ ดินนี่แห้งเลยฝนไม่ฝนไม่น่าจะไม่ตกมาหลายวันนะครับ ดินแห้งเลย ยาก็ถูกฉีดไป เยอะอยู่ โอเคครับผม มาทำคลิปมาอัปเดตกันนะ โอเคครับผม